CallmeKhao.
มาสู่เรื่องที่ลึกขึ้นแล้ว วันนี้เรามีหกหัวข้อ กับหนึ่งชั่วโมงครึ่งกลับมาอีกนิดหน่อยมา ภาษาแสดงทัศนะ ทัศนะเนี่ยคือความเห็นที่ประกอบด้วยเหตุผลทัศนะน่ะไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ความไม่ใช่ความไม่ใช่ความจริง ไม่ใช่ข้อเท็จจริง ไม่ตรงกับไม่ใช่แฟกต์นะ เป็นเพียงข้อคิดเท่านั้น ไม่ใช่ข้อคิดแบบนี้นะ ข้อคิดเห็น อ่ะ มาดูเคล็ดลับ เราจะรู้ได้ไงว่า อันนี้มันเป็นทัศนะไหม เราสังเกตคำพวกว่าตระกูลจะ ถ้าเราเห็นว่าน่าจะ พึงจะ ควรจะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็วงไว้ก่อนพอเราเห็นในตัวข้อสอบนะ เพื่อเราจะได้มาดูเพื่อตัวถามว่าข้อใดเป็นการแสดงทัศนะอย่างเงี้ย มันก็จะมีแค่ข้อเดียวที่ถูกใช่ไหม เราก็จะเลือกที่ข้อเดียว แต่ถ้าข้อใด ข้อใดไม่ใช่การแสดงทัศนะ มันก็จะมีที่เป็นทัศนะมาทั้งหมดสามข้อ เพราะว่าช้อยตัวเลือกน่าจะมีสี่นะ ต่อมาตระกูลว่าลงท้ายด้วยว่า เห็นว่าสรุปว่ามีมติว่าอย่างเนี้ย แล้วก็ท่องอันนี้อันนึง พึงหากสมคงควรต้อง พวกนี้เป็นคำที่แสดงทัศนะ พึงหากสมคงควรต้อง พึงหากสมคงควรต้อง พวกนี้นะ นะ มาเรามาลอง ฉันคือทัศนะเปล่า อ่ะ ข้อหนึ่ง ติ๊กถูกผิดแล้วกัน ข้าวโอ๊ตเล่นโทรศัพท์ขณะเรียน น่าจะถูกลงโทษ พบคำอะไร พบคำตระกูลจะ ก็คือ น่าจะ เป็นไม่เป็น เป็น นะ บีมคือนักเรียนผู้ที่มีความเสียสละทั้งที่บ้านและที่สาธารณะ อ่ะ ข้อนี้ให้ลองคิดสักแป๊บหนึ่ง ไม่เป็น ใช่ เพราะว่าไม่มีใช่ไหม มีคำตระกูลจะไหม ไม่มี มีคำตระกูลว่าไหม ไม่มี พึงหากสมคงควรต้อง มีไหม ไม่มีเลย ข้อนี้ก็ไม่ใช่ สแตมควรจะได้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน เพราะเธอเก่งภาษา พบอะไรไหม พบไหม มีทั้งคำว่าควร มีทั้งคำว่าควรจะ ข้อนี้แน่นอนว่าเป็น เพราะตรงตามสูตรที่เราท่องกันมา ที่บ้านจี๊ดน่าจะไม่มีหนู เพราะเธอเลี้ยงแมว อ่ะ พบอะไร พบน่าจะ นะ อ่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องเป็น ต่อมา น้ำในคลองแถวบ้านเกตคงเน่า แถวนั้นมีโรงงานแอบปล่อยสารเคมี เป็นไหมไม่เป็น ข้อนี้ อ่าคงถูกต้องพึง พึงหากสมคงควรอ่ะ เดาเอาเนี่ยตอนตั้งโจทย์แต่งโจทย์ไม่รู้หรอก ข้อหกบอสนักเรียนมหก เก่งสอบกลางภาค วิชาภาษาไทยได้สิบหกคะแนน คือจริงๆข้อเนี้ยมัน มันเป็นนะ มันมีคำว่าเก่งมันเป็นการที่ มันอาจจะไม่ได้ตรงตามที่เราท่องที่ท่องอาจจะเป็นแบบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะข้อนี้คือมันเป็นนะข้อเนี้ย บอสเป็นนักเรียนเอ้ยบอสนักเรียนมหก เก่ง สอบกลางภาควิชาภาษาไทยได้สิบหกคะแนน อ่ะมา ตอบ โครงสร้างการแสดงทัศนะ อ่ะ มาดูโครงสร้างการแสดงทัศนะทัศนะแน่นอนว่ามันจะมีที่มาแล้วก็มีข้อสรุปถูกไหม ข้อสนับสนุนตรงเนี้ย มันก็คือ จะเรียกว่าอะไรอ่ะส่วนส่วนขยายก่อนอ่ะเป็นส่วนขยายก่อน และอันเนี้ยคือ ทัศนะ ข้อสรุปเนี่ยคือสำคัญมันจะทำให้เราเห็น ว่ามันเป็น ในเรื่องของการทัศนะสิ่งที่จะทำให้ง่ายต่อการหาทัศนะคือการหาข้อสรุป เพราะเราจะเห็นคำ ตระกูลจะตระกูลว่า แล้วก็ พึงหากสมคมควรต้องนะพวกนี้จะทำให้เราเห็นคำว่าข้อสนับสนุน คำว่าข้อสนับสนุนเนี่ยก่อนที่เราตอนนั้นที่เราพูดถึงภาษากับความคิดอะนะ ข้อสนับสนุนเนี่ยอยู่ในเหตุใช่ไหมแล้วมันคือ ข้อเท็จจริงด้วยข้อเท็จจริง ข้อสนับสนุนเนี่ยมันข้อเท็จจริง เพื่อมารองรับข้อสรุปนั่นเองโอ้ประทัด อ่ะ ข้อสรุปคือทัศนะหรือทัศนะก็คือ ข้อคิดเห็น ข้อคิดเห็น ของผู้ที่ต้องการแสดงทัศนะเป็นใจความ สำคัญ อันเนี้ย ขอเรียกข้อสรุปว่าคีย์ในเรื่องการแสดงทัศนะเรียกว่าคีย์ที่เราจะต้องหาเป็นจุดจุดได้คะแนนของเรามา วิธีการหาคีย์ สังเกตคำตระกูล จะ แต่ว่าถ้าจะอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องมีคำหน้าก่อนจะด้วย นะ ว่าว่าก็เช่นกัน อันแรก จุดจุดจุดจะจุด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 อ่ะอันนี้ในกรณีที่เราถามเขาไม่ได้ถามคือก่อนหน้านี้เราทำอันนี้ใช่ไหมว่าเป็นทัศนะหรือเปล่าอ่ะแล้วก็จะมีตื้อๆพวกนี้มาเป็นคำมาแต่ถ้าเขาถามว่าถ้าเขาให้ข้อความมาเยอะๆแล้วเขาบอกว่าตรงไหนคือทัศนะเนี่ยเรากำลังจะมาทำกันวิธีการหาตรงนี้ คำสังเกตตระกูลจะ จะ อาจจะขึ้นต้นด้วยยังไง หลังจะหลังคำนี้จะเป็นข้อสรุป ว่าก็จะเป็นข้อสรุปเพราะฉะนั้นด้านหน้าว่าจะเป็น ข้อสนับสนุน อ่ะเปลี่ยนข้อสรุปเป็นคีย์แล้วกัน คีย์ คีย์ และ หลังหากหลังคำพวกนี้ก็จะเป็นข้อสรุปหรือคีย์เหมือนกันพึงหากสมควร พึงหากสมคงควรต้องก็จะเป็นคีย์เหมือนกันพวกนี้ นะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ท่อง สิ่งมีค่าอยู่นะเพราะเสมอ เมื่อกี้เรามีเรามีอะไรเมื่อกี้เรามีสามอย่างแล้วนะที่ให้ช่วยดูก็คือ ตระกูลจะตระกูลว่าแล้วก็พึงหากสมควรควรต้องแล้วในประโยคก็จะมีคำว่าเพราะโอ้โอ้โอมีคำว่าเพราะแล้วก็มีจึง ก็จะเป็นสิ่งมีค่าอยู่นะเพราะเสมอ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นไงคีย์แล้วก็เพราะแล้วก็ส่วนขยายถูกไหมคีย์ก็นี้ก็คือทัศนะหรือข้อข้อสรุปส่วนขยายก็คือสนับสนุนหรือที่เรียกว่าข้อเท็จจริง อ่ะเขียนเขียนว่าแฟดดีกว่าเพราะทัศนะมันมีประเภทข้อเท็จจริงอีกเดี๋ยวจะงง นะ อ่ะ อันนี้ก็เปลี่ยน ส่วนจึงคีย์จะอยู่ข้างหลัง แล้วก็คำว่าแต่ปฏิเสธชนะทุกสิ่งแต่ทว่า แต่ จุดจุดจุดแต่แล้วก็ตามด้วยคีย์เหมือนกัน นะ อ่ะ ตรงนี้ มีแหล่งอ้างอิงเท็จจริงทันทีเพราะว่าเท็จจริงคือข้อสนับสนุนถูกไหม ถ้าสมมติว่าเขามีแหล่งอ้างอิงมาในประโยคเนี่ยก็จะเป็นข้อสนับสนุน ในส่วนประโยคตรงนั้น มาดูที่ประเภทของทัศนะ ทัศนะมีทั้งหมดสามประเภทก็คือ เชิงข้อเท็จจริง เชิงนโยบายแล้วก็เชิงคุณค่านะ เชิงข้อเท็จจริงก็คือเป็นเรื่องที่ตกเถียงกันอยู่และยังเถียงไม่จบวิธีการสังเกต เมื่อกี้บอกไปแล้ว มีแหล่งอ้างอิงเท็จจริงทันที นะเท็จจริงทันที ก็คือจะให้ตอบ ข้อเท็จจริงก็คือตรงนี้ มีแหล่งอ้างอิงแท้จริงทันที มีเหตุผล มีความจริง เล่าเหตุการณ์ในอดีต อ่ะ มาดูตัวอย่าง น้ำประปาไม่ไหลอาจเป็นเพราะมีการขุด ถ้าเจอคำว่าเพราะส่วนมากอ่ะ จะเป็น เอาไป เอาสีแดงสิอ่ะ ถ้ามีคำว่าเพราะส่วนมากจะเป็นเชิงข้อเท็จจริงนะ อ่ะ แล้วสมมติเราลองใช้เมื่อกี้ดิ เพราะมีค่าอยู่หน้าเสมอ มันจะได้ มันจะได้ไหม เพราะอันนี้เป็นประโยคสั้นๆลองนะ อันนี้ก็จะเป็นคีย์ถูกไหม น้ำประปาไม่ไหล อาจจะ เห็นปะ เจอแล้ว อาจ อ่ะ ไม่ ไม่น่าจะเห็น อาจ อาจเฉยๆก็ได้นะ แต่ว่าจะเฉยๆไม่ได้ เพราะปกติอ่ะ เราจะใช้คำว่า อาจจะ อาจ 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 อาจจะ อะไรแบบนี้ มาต่อมา ไฟไหม้อาจมาจากไฟฟ้าลัดวงจรนะ อันนี้เขาจะพูดถึง คือไฟไหม้เนี่ย คำเนี้ย เอ่อ ทั้งประโยคเนี้ย มันเป็นการพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว ก็เป็นการเล่าความจริงในอดีต คือมันเป็นการสันนิษฐานของพวกตำรวจ คือไฟไหม้มันเกิดแล้วไง เขาก็เลยสันนิษฐานว่ามันมาจากการลัดวงจร มันเป็นเรื่องถกเถียงที่ยังพูดไม่จบอ่ะ ต่อมาทัศนะประเภทที่สองนโยบาย บ่งชี้ควรทำอะไรต่อไปในอนาคต วิธีการสังเกตก็คือคำว่าควร คำว่าต้อง และก็ตระกูลจะบวกด้วยและ ต้องมีและด้วยนะ ถ้าไม่มีและให้ตอบข้อเท็จจริง นี่ ตอบข้อเท็จจริง ถ้ามันไม่มีและ ต้องมีและนะ ถึงจะเป็นนโยบาย อ่ะ แต่ไอประโยคที่เราเอามาให้เนี่ย มันเป็นประโยคสั้นๆ คำว่าเธอไม่ควรแต่งตัวโป๊ก็จะเจอคำว่าควรในนี้ มันไม่มีต้องเป็นและ เพราะว่ามัน มันจบในตัวของมัน ไม่เราก็นับนะ เพราะว่ามันเป็นประโยคปฏิเสธ เมื่อกี้มีอะไร ก่อนหน้านี้ปฏิเสธชนะทุกสิ่ง แต่ทว่าที่จริงคำว่า not ก็คือไม่ถูกไหมเออ รัฐบาล น่าจะตระกูลจะบวกและเป็นนโยบาย อ่ะ รัฐบาลน่าจะแก้ไขเรื่องการศึกษาและทรงผมให้มีประสิทธิภาพมากกว่านี้นะ อ่ะ ต่อมาทัศนะประเภทสุดท้าย ประเภทที่สาม เชิงคุณค่า หรือที่เราเข้าใจแบบว่าค่านิยมประเมินค่านั่นเอง อ่ะ ประเมินค่าคุณคุณไหม อยู่ในระเบียบวิธีคิด อันที่สาม มีสังเคราะห์ เอ้ย มีวิเคราะห์ สังเคราะห์ แล้วก็ประเมินค่านะ ประเมินค่าว่าสิ่งนี้ดี สิ่งนี้ด้อย หรือเอามาเปรียบเทียบกัน เปรียบเทียบว่าเป็นการประเมินค่า อ่ะ วิธีการสังเกตประเมินค่าว่าดีไม่ดียากง่ายหรือเนื้อหามีข้อคิดก็จะเป็นประเมินค่าเหมือนกัน น้ำส้มดีกว่าอ่ะดีกว่าเป็นการเปรียบเทียบ ดีกว่าน้ำส้มปั่น อากาศวันนี้ร้อนจัง ให้อะไรแบบว่า ประเมินว่า ร้อน เนี่ยคือทัศนะเชิงคุณค่า วันนี้ร้อนจัง วันนี้เกดแต่งตัวสวยจังเลยอย่างเนี้ยอ่ะบ้านโอ๊ตสวยจริงๆเอ้ยไม่ไม่ บ้านสวยจริงๆโอ๊ตอย่างเนี้ยคำว่าสวย เป็น คุณค่าทัศนะเชิงคุณค่านั่นเอง อ่ะ เรามาลองดูกัน ระหว่างนี้ ข้อความต่อไปนี้แสดงทัศนะประเภทใด อ่ะเอาอ่านโจทย์ก็ได้ งานเขียนนวนิยายของทมยันตีได้รับความนิยมอย่างมาก หลายเรื่องถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปผลิตเป็นละคร ซึ่งล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ต่อสังคม ทั้งในด้านวรรณคดีและด้านสังคม อ่ะข้อนี้เราลองมาทำด้วยกันก่อน เขาบอกว่างานเขียนของทมยันตีเนี่ยนิยมมาก อันเนี้ยพอเมื่อกี้เราบอกว่ามีแหล่งอ้างอิงเท็จจริงทันทีใช่ไหมอ่ะแหล่งอ้างอิงคืองานเขียนของทมยันตีน่ะ มันเป็นชื่อคนมันเป็นแหล่งอ้างอิงได้นะ แล้วก็เขาบอกว่าเมื่อกี้เราได้ข้อเท็จจริงแล้วใช่ไหมต่อมาก็คือ ถูกซื้อไปผลิตละครล้วนแต่มีประโยชน์คำว่ามีประโยชน์เนี่ยมันเป็นคุณค่านะมีประโยชน์ เพราะนั้นเราก็ตอบได้ว่าคือข้อสาม อ่ะอ่ะซิวตาเกือบถูกแล้ว มามาข้อที่หกกันต่อ ข้อใดใช้ภาษาแสดงทัศนะอ่ะข้อนี้จะเหมือนถูกผิดที่เราลองทำมาเราลองใช้ สูตร วิเคราะห์ดิ ข้อใดเป็นภาษาแสดงทัศนะแปลว่า มันจะผิดสามข้อถูกข้อเดียว นะ อ่ะ ลองพิมพ์ลองพิมพ์ตัวเลขมาก็ได้ข้อหก แล้วเดี๋ยวจะมาเฉลย อ่ะมีคนตอบมาบ้างแล้วนะเดี๋ยวรออีกสองคำตอบอีกสองคน อ่ะมา เรามาดู ข้อที่หนึ่งเมื่อกี้เรามีสูตรนะเรามีสูตรอ่ะมีหนึ่งก่อนตระกูลจะ ตระกูลว่าแล้วก็ พึงหากสมควรควรต้อง ใช่ไหมอย่าเพิ่งไปดูคือมันไม่มีเพาะจึงหรอกในในอันเนี้ยเพาะจึงส่วนมากอ่ะจะมาอยู่ตรงที่มันเป็นบทความยาวๆแบบคล้ายๆอันบนเมื่อกี้แต่อันบนเมื่อกี้ก็ไม่ได้มีเพาะจึงเห็นปะมันก็จะยากๆเหมือนกัน อ่ะ ใช่ถูกอ่าเกรดว่าเกรดเห็นแล้วควรเพราะอันอื่นอ่านแล้วไม่มีเลยใช่ไหม อย่างอันเนี้ย อืมมันก็ มติมันก็ไม่ไม่ได้มีคำว่าว่าต่ออย่างของเกรดข้อหนึ่งนักเรียนทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมปลูกป่าตามคำแนะนำของผู้อำนวยการมันเป็นเหมือนการพิมพ์มาเฉยๆอ่าทีนี้เกรดเข้าใจและเกรดอ๋อควรและมาแล้วก็เฉลยข้อสี่ถูกต้องทั้งสแตมแล้วก็วิสุตาวิสุตาวิสุตาเรือนงาม ข้อเจ็ดข้อใดเป็นทัศนะประเภทข้อเท็จจริง อ่ะข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงเมื่อกี้มี มี มีอ้างอิงเท็จจริงทันทีมีเหตุผลมีความความ ความจริงแล้วก็มี เล่าเหตุการณ์ในอดีต ข้อเนี้ยมันอาจจะ ดูยากแต่ว่า เราจะเห็นได้เลยเพราะว่าอันอื่นมันจะเป็นแบบเดียวกันหมดเลย นะ อ่ะเดี๋ยวรออีกสองคน อ่ะมาดู ข้อใดเป็นทัศนะเชิงข้อเท็จจริงข้อหนึ่งเราเห็นคำว่าอะไร เราเห็นคำว่าคง ข้อสองเราเห็นคำว่า เหมือน ข้อสามเราเห็นคำว่าสวยกว่า ข้อสี่เราเห็นคำว่าไม่ควร จำได้ไหมทัศนะประเภท อ่ะสมมุติเรายัง เราจำอันอื่นไม่ได้แต่ว่าทัศนะคำว่าเหมือนน่ะ เป็นการเปรียบเทียบใช่ไหมเหมือนคืออุปมาเป็นการเปรียบเทียบเปรียบเทียบเมื่อกี้อยู่ใน คุณค่าทัศนะเชิงคุณค่า สวยกว่าก็คือการเปรียบเทียบก็คือคุณค่า ต่อมา ควรไม่ควรอยู่ในนโยบาย เพราะฉะนั้นข้อนี้เราตอบได้แล้วว่า คืนนี้พ่อคงกลับดึกไม่มากหรอก เพราะอะไรที่จริงมันอาจจะมีเพราะต่อ แต่เขาให้ประโยชน์มาแค่นี้ เพราะฉะนั้นในกรณีที่ เฮ้ย เรา เราก็พยายามนึกสูตรแล้วนะ แต่เราก็แบบว่ามันหาคำไม่ได้ แต่มันมีการแสดงทัศนะทุกข้อถูกไหม เพราะฉะนั้นเราเลยตอบหนึ่ง เพราะว่าข้ออื่นมันเป็นทัศนะแบบอื่นไม่ใช่ข้อเท็จจริง มันเหลืออันเดียวแล้ว มันก็อันนี้แหละวะ นะ ต่อมา ข้อสิบสี่ นั่นเอง ข้อนี้ระวังโดนหลอกนะ ข้อสิบสี่เนี่ย อ่ะ อ่ะ โอเค ข้อนี้ตอบถูกต้อง ตอบสองนะ เพราะว่าอะไร มันเป็น คือมัน มัน ที่จริงก็สังเกตได้ อ่ะ เจอเพราะหนึ่ง หนึ่งเจอเพราะ เพราะว่ามีแหล่งอ้างอิงเท็จจริงทันที มันอ้างอิงมาจาก มันอ้างอิงยังไง การอ้างอิงโดยที่แม่ปูอ่ะ มันคือต้นแบบของลูกอยู่แล้วอ่ะ นะ ที่จริงบางคนอาจจะแบบว่า อ่ะ ยากคุณค่าแน่ๆ แต่มันไม่ใช่ มันแค่เขาแค่บอกว่าแม่ปูอ่ะ มันการที่จะสอนลูกปูอ่ะ มันทำได้ยากนะ เพราะว่าแม่ปูยังเดินเบี้ยวเลย มันมีการเล่าถึงข้างบน มันจะพูดดี เล่าย้อนความด้วยนะ ก็เลยเป็นข้อเท็จจริง ข้อนี้ก็ถูก มาที่ข้อสิบห้าก่อน ข้อใดเป็นการแสดงทัศนะ อ่ะ มาแล้ว แล้วก็ใช้สูตรเดิมเลย อ่ะ มีคนตอบแล้วหนึ่งคน อ่ะ โอเค ข้อนี้เฉลย อ่ะ ยัง ยังไม่เฉลย เรามาหาคำกันไปเรื่อยๆก่อน ข้อหนึ่ง ข้อใดเป็นการแสดงทัศนะ แปลว่ามันจะมีข้อเดียวที่เป็นทัศนะ อีกสามข้อมันจะตัวหลอก ถูกไหม อ่ะ ข้อใดเป็นการแสดงทัศนะ แล้วก็มอง ข้อหนึ่ง เจอไหม เจอตระกูลจะไหม ตระกูลว่า พึงหักสมพงควรต้อง ไม่เจอ ไม่ใช่ ข้อสอง ปัจจุบันนี้คนไทยส่วนใหญ่หันมากลับมาใช้ อ่ะ เจอตระกูลว่าจะ อ่ะ ไม่เจอเลยนะ อันที่สาม เมต ความเมตตา ความหวังดี และความเข้าใจ เพื่อนมนุษย์เป็นเสมือนยาที่ช่วยรักษาทางจิตใจ อ่ะ อันเนี้ยมันอาจจะที่จริงมันยากจริงๆแหละ แต่ว่าอันเนี้ยเขาบอกว่าเสมือน เมื่อกี้เรา เรามีการบอกเฉลยกันไปก่อนอันนี้แล้วว่า เสมือนเนี่ยมันคือเชิงคุณค่า อ่ะ จะเขียนไว้ก่อนเชิงคุณค่า มันคือการเปรียบเทียบ คือมันยากจริงแหละ อ่า ข้อสี่ก็ไม่มีนะ ก็คือตอบข้อสาม มาที่ข้อสามสิบอ่ะ ก่อนที่จะไปโต้แย้ง ก่อนที่จะไปเรื่องที่ขอให้ออกน้อยที่สุดก็คือการโต้แย้ง เพราะยากมากๆ คำประพันธ์ต่อไปนี้ ข้อใดเป็นการแสดงทัศนะ พอเราดูอย่างนี้ปุ๊บ เราไม่ต้องมาหาความหมายหรอก เราหาคำ หาคำ อ่ะ มีคนตอบมาแล้วหนึ่งคน ข้อนี้ อ่ะ เรามาดูคำตั้งแต่ข้อ โอเคโอเค เรามาดูคำตั้งแต่กอไก่ กอไก่ ครันค่อย อ่ะ เราก็มองไปเรื่อยๆ ไม่เจอ เจอตระกูลจะไหม ไม่เจอเลย มีคำว่าว่า แต่ว่าว่าก็ต้องมีก่อนหน้านั้นอีก เห็นว่า นึกว่า อะไรอย่างนี้ ก็ไม่มี ข้อหนึ่งไม่มี ข้อสอง อันนี้ดูแค่กอไก่ขอไข่ขอควายนะ ยังไม่ได้ไปตอบข้างล่างนะ ใครขัดสนจนได้เป็นที่พึ่ง ถ้าถึงโทษชีวิตจะ ชีวิตจะ อันนี้ไม่ใช่นะ เป็นผี ท่านก็มักเมตตาปราณี อันตัวพี่กับเจ้า เจ้าจะก็ไม่ใช่นะ อ่ะ ทำไม โอเค ข้อสองเนี่ย มันคำว่ามาร์ก แต่คำว่ามาร์กในที่เนี้ย ส่วนมากไม่ได้ใช้กับทัศนะ เป็น เป็นข้อเท็จจริง ไม่ใช่ข้อ เป็น fact ดีกว่า เดี๋ยวเป็นคิดว่าเป็นเชิงข้อเท็จจริง เป็น fact เป็นการพูดย้ำ ข้าวโอ๊ตมักจะกินข้าวมันไก่ตอนเย็นทุกวัน อย่างเนี้ย มันไม่ มันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่การคิด มันเป็นการที่เรารู้ แค่เรารู้อะ มันไม่ได้แบบว่า มัน มันไม่ใช่เรารู้และเราคาด มันเป็นเรารู้และเรารู้อย่างเดียว ข้าวโอ๊ตกินข้าวมันไก่ ข้าวโอ๊ตมักกินข้าวมันไก่ตอนเย็นทุกวัน มันเหมือน always นะ มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นข้อสองเนี่ย ถึงเราจะพบมัก แต่ว่ามักเนี่ยไม่ได้อยู่ในการแสดงทัศนะ มาดูที่ข้อสาม เราก็เป็นคนดีมีวิชา พี่คิดว่า คิดว่า ตระกูลว่า อ่ะ หาไม่เป็นกะไรไม่ แก้วตาอย่าได้หวั่นพลั้นใจถึงจะ อ่า ตระกูลจะ ส่งลงไปในอยุธยา ข้องู พระองค์ก็คงพึงหากสมคงควรต้อง อ่ะ ความเก่ายังอยู่ยังความเก่ายังดีอยู่หนักหนา ทั้งพอหวังด้วยกำลังวิทยาแล้วผูกม้าเรียกพูดพลาย เพราะนั้นข้อนี้เจอที่คอควายและก็งูตอบข้อสามนั่นเองนะ